สวัสดีค่ะพบกับรายการ Hua Seng Heng Morning News เช้าวันจันทร์ที่ 18 กุมภาพันธ์ 2562 สัปดาห์ที่ผ่านมาราคาทองคำปรับตัวลงเข้าใกล้แนวรับสำคัญ 1,300 ดอลลาร์นะคะเป็นผลจากที่ มีการคาดการณ์ว่าการเจรจาการค้าระหว่างสหรัฐอเมริกาแล้วก็จีนเนี่ยน่าจะมีความคืบหน้านะคะซึ่งก็มีการเจรจาวันพฤหัสแล้วก็ศุกร์นะคะผลปรากฏวันศุกร์ก็ข่าวออกมาดีนะคะว่าการเจรจาก็คืบหน้านะคะแล้วก็เดี๋ยวจะคุยกันอีกรอบหนึ่งนะคะที่สหรัฐอเมริกาวอชิงตันนะคะก็ ดูเหมือนนะคะก็เป็นไปได้ด้วยดีนะคะ แล้วก็มีอีกประเด็นหนึ่งนะคะก็คือสหรัฐอเมริกาเนี่ยสามารถหลีกเลี่ยงการชัตดาวน์การปิดหน่วยงานราชการรอบที่2ได้สำเร็จนะคะอย่างไรก็ดีนะคะก็วันศุกร์เนี่ย ก็ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะคะประกาศภาวะฉุกเฉินแห่งชาตินะคะ เพื่อออกกฎหมายนะคะอนุมัติตัวงบประมาณก่อสร้างกำแพงกั้นชายแดนเม็กซิโกนะคะซึ่งก่อนหน้านั้นสภาคองเกรสนะคะเขาก็คุยกัน2ฝ่ายนะคะระหว่าง2พรรคการเมืองก็บอกว่าเดี๋ยวจะสร้างเป็นรั้วแทนนะคะ 1.4 พันล้านดอลลาร์ปรากฏว่า ประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยก็เหมือนไม่ยอมในเรื่องของการสร้างกำแพงแต่ว่าเขาก็เซ็นอนุมัติงบประมาณไปแล้วก็หลีกเลี่ยงการชัตดาวน์นะคะ ตรงนี้สะท้อนให้เห็นว่ามีความขัดแย้งการเมืองของอเมริกานะคะมองว่าเป็นปัจจัยบวกกับทองคำแล้วก็วันศุกร์ทองคำน่าจะขึ้นมาจากเรื่องนี้ด้วยนะคะ ราคาทองสปอตวันศุกร์นะคะปิดตลาด 1,320 ดอลลาร์บวกเพิ่มขึ้นมา8ดอลลาร์นะคะ กองทุน SPR ขายทองต่อเนื่องเป็นสัปดาห์ที่2นะคะสัปดาห์ที่แล้วขายออกมา9ตัน ราคาทองแท่ง 96.5 ขายออกของราคาทั้งสมาคมแล้วก็ Hua Seng Heng วันเสาร์นะคะปิดที่ 19,550 บาทเพิ่มขึ้น50 บาทนะคะมันประเด็นเรื่อง ของอเมริกา ถึงแม้ว่าหลีกเลี่ยงเรื่องการชัตดาวน์ได้นะคะแต่ว่าเดี๋ยวตามกันต่อว่า ตกลงนะคะออกกฎหมายพิเศษเพื่ออนุมัติงบประมาณตรงนี้นะคะจะมีความขัดแย้งกันระหว่าง สภาคองเกรสกับประธานาธิบดีทรัมป์หรือเปล่านะคะ เรื่อง Brexit อาจจะกลับมาเป็นประเด็นที่ต้องติดตามกันสัปดาห์นี้เหมือนกันนะคะ deadline ก็คือ ประมาณวันที่ 16 กุมภาพันธ์เนี่ยนะคะทางนายกรัฐมนตรีอังกฤษก็คงต้องนำร่างเสนออันใหม่นะคะให้รัฐสภาอังกฤษอนุมัติด้วยนะคะ สัปดาห์นี้ประเด็นอื่นๆอีกก็ที่สำคัญน่าจะเป็นการเปิดเผยรายงานการประชุมเฟดซึ่งเป็นการประชุมครั้งล่าสุด 29-30 มกราคมที่ผ่านมามีการแถลงของประธานเฟดสาขาต่างๆนะคะตัวเลขเศรษฐกิจที่ประกาศสัปดาห์นี้เยอะเหมือนกันนะคะดัชนี PMI ภาคการผลิตภาคการบริการดัชนีกิจกรรมการผลิตของเฟดสาขาฟิลาเดลเฟีย นะคะแล้วก็ ในส่วนของตัวเลขอื่นๆก็ยอดขายบ้านมือสองดัชนีชี้นำภาวะเศรษฐกิจนะคะก็คงจะมีผลกับเงินดอลลาร์และส่งผลต่อราคาทองคำได้นะคะ แนวโน้มราคาทองมองว่าน่าจะปรับตัวขึ้นได้ต่อ นะคะมีโอกาสวันนี้คงเห็นขึ้นไปทดสอบ 1,325 ดอลลาร์ถ้าทะลุผ่านขึ้นไปได้นะคะก็มีแนวโน้มยิ่งดีใหญ่เลยเพราะว่าตรง 1,325 ดอลลาร์เป็นแนวต้านสำคัญ แนวต้านถัดไปจะ 1,335 แล้วก็ 1,340 ดอลลาร์ส่วนแนวรับ 1,310 ดอลลาร์ค่ะ แล้วก็แนวรับถัดไป 1,305 ดอลลาร์เพราะ ถ้าเกิดใครมีซื้อไว้นะคะสำหรับ Gold Future Gold Life Future อาจจะถือต่อไป นะคะขายทำกำไรบางส่วน 1,325 ดอลลาร์แล้วก็อาจจะถือต่อไปเข้าซื้อรอบใหม่นะคะรอราคาทองสปอตปรับตัวลงมาใกล้ๆ 1,310 ดอลลาร์จุดขายได้ขาดทุน 1,300 ดอลลาร์ค่ะ ส่วนตลาดหุ้นไทยนะปรับตัวลงเป็นสัปดาห์แรกหลังจากที่เดินหน้าปรับตัวขึ้นมาติดต่อกัน 3 สัปดาห์นะคะประเด็นบวกก็จากต่างประเทศก็มีนะคะเรื่องการเจรจาการค้าสหรัฐอเมริกาแล้วก็จีนที่มีความคืบหน้ามากขึ้นนะคะการที่สหรัฐอเมริกาสามารถหลีกเลี่ยงการชัตดาวน์ รอบที่2ได้นะคะแต่ว่าประเด็นการเมืองเนี่ยเป็นประเด็นหลักที่กดดันกับตลาดหุ้นไทยนะคะ วันศุกร์นักทุนต่างประเทศขายสุทธิออกมาเยอะเหมือนกันนะคะ 2,900 ล้านบาทแล้วก็ขายในตลาดอนุพันธ์ด้วยนะคะในเซ็ต50 in Future นะคะ 2,239 สัญญานะคะ ปรากฏวันศุกร์ก็สัญญาเดือน H ปรับตัวลงแรงนะคะแล้วก็หลุดตรงแนวรับ 1,085 จุด นะคะก็อย่างไรก็ดีตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกาตัวขึ้นมากนะคะวันศุกร์ดาวโจนส์ขึ้น400กว่าจุดเราคงได้รับอานิสงส์ทางบวกตรงนี้ด้วย นะคะก็ประเด็นหลักที่เรียนไปแล้วเรื่องการเจรจาการค้าสหรัฐอเมริกาแล้วก็จีนนะคะก็คงคุยกันต่อใน สัปดาห์นี้การที่สหรัฐอเมริกาสามารถหลีกเลี่ยงการชัตดาวน์ได้แต่ว่าก็มีประเด็นที่ประธานาธิบดีทรัมป์ประกาศภาวะฉุกเฉินแห่งชาตินะคะ ก็มองว่าวันนี้น่าจะเปิดตลาดก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นได้นะคะแต่ว่าก็อาจจะยังมีกรอบที่จำกัดยังอาจจะต้องระวังแรงเทขายถ้าปรับตัวขึ้นมากนะคะ เปิดฝั่งขายได้ตรงประมาณ 1,090 จุดจุดขายได้ขาดทุน 1,095 จุดแนวรับในการปลอดภัยในการเข้าซื้อก็คือ 1,070 จุดค่ะ Single Stock Future แนะนำนะคะ ตัวแรก AOT Future ขายนะคะ 68 บาท จุดขายตลาดขาดทุน 69 บาท อีกตัวหนึ่งนะคะ CKP Future ขายเหมือนกัน 5 บาท จุดขายตลาดขาดทุน 5 บาท 5 สตางค์ค่ะ สำหรับวันนี้มีเท่านี้ค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ